这都很好听เนาะเพราะมากเลยอ่ะ
อยากรู้เหมือนกันว่าแบบที่เนี่ยมีใครได้เคยดูปลาบนฟ้าปะ
ฮะ
มีใครเคยดูปลาบนฟ้าไหม
这边有有人看有看过那个王东方有吗？有有เคยดู
เยอะเหรออ๋อ
有
เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน
很多呢很多呢很多
อืม
OK OK 好的，那现在呢，等一下呢，我们呢，现在等一下让他去呃先去补个妆哦，因为我们要走下个游戏真的很精彩，好不好？เดี๋ยวให้ลงไปซับหน้าก่อนดีกว่าซับหน้าก่อนโอ้เกมต่อไปเนี่ยเกมต่อไปเนี่ยเจสัน游戏นะ真的很很很很很
อ่าโอเคได้ได้
very good นะ
very good เลยเหรอ
โอ้ very good very good เลยนะ
very โอ้โหเสียงมีพิรุธสุด
โอเคนะโอเคเดี๋ยว休息一下เนาะโอเค
ๆขอบคุณครับ
ล่องหนเออ
อ๋อ
突然把忘开文忘记了นะ
เราคนไทยนะพี่
เอาคนไทย我是韩国人对对对对透明的呼啦圈跟普通的呼啦圈你要哪个คุณเอาอันไหน
ผมเอา challenge หน่อยแล้วกันเอาแบบมีจริงแล้วกัน
อ๋อ你要要真的呼啦圈เหรอ 要不先试一下透明的好不好เออ
อืม
try try แบบ透明ก่อนโอเคอ่ะอ่ะ 给你给你โอเคโอเคโอเคโอ้很厉害นะ很厉害นะโอเค
อ่าได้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 
thank you นะ
อืม
啊，公众员接一下นะโอเค谢谢你อ่ะ这个游戏 <laughs> ไปเรื่อยนะฮะ时间多得很นะ每次อ่ะ第一个นะเกมนี้คล้ายๆเกมแบบเออกินวิบากแบบ feel ประมาณนั้นนะ
เก็บวิบาก
เราจะมีเป็นฐานฐานฐานแรกก็คือคุณจะต้องเล่นฮุลาฮูปนี้ยี่สิบครั้งเออสือนะ
ครับ ครับ
如果掉下来重不是重来你太哦你太那个了นะ掉下来就是继续数เหรอโอเคคือถ้าทำตกก็ขึ้นมาแล้วก็นับต่อไปเรื่อยๆได้
ครับโอเค
เจียงนะเจียงนะเจียงนะโอเค
ได้ได้
二十下ยี่สิบครั้ง
อือฮึ
หลังจากนั้นคุณก็ขับรถของคุณนะครับดีใครเชิญนะเจียงนะจะเป็นปุ๊บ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 แล้วเขาจะหุยหลายนะปุ๊บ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 กลับไปกลับ <laughs> ได้ได้ try แล้ว I try แล้วโอเค
โอเค
ไปกลับไปกลับถึงตรงกลางปุ๊บเต้าตรงเจียนปั๊บเล่าโคลิงอ่านเป็นอ่านภาษาจีนอ่ะ我们把那个绕口令的直接显示在屏幕上เดี๋ยวโชว์เลยโชว์เลยโชว์เลยอุ้ย it's very easy 简单ไหม简单ไหม简单ไหม
So easy.
อันนี้ it's very easy นะ
对不起，
对不起了
我不是中国人。
没事我也不是ไง就是我พูดแบบนี้ไงเดี๋ยวนี่ you try ไหม try ไหม try นี่ไงเดี๋ยวรอก่อนนี่มามามา我们先来我们先上语文课นะ大家先上语文课อ่ะอยากฟังทุกคนอ่านไหม你想听大家念ไหม老师们老师们一起念一起念三二一走。
อ่า 大家
鼓掌一下好不好？ยากไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ลอง
ไม่ยากเลย
ผู้หนานผู้หนาน
ไม่ยากเลย
นี่ไงตัวสร้างต้องเผินเผินเลยทุกผิงผิงนึงก็เผินพังพังพังเผินผิงพังเผินเผินพุ่งผิง
平方本本本平平平平，谢谢，再见。
ตุย อ่ะโอเค可是全部全部全部อุ้ยอุ้ยอุ้ย
哦，这是什么？
怎么办？怎么办？怎么办？我我我我我谁不知道？谁不知道？弄丢了，我捡到。ใครไม่รู้ทำทำหายก็หยิบขึ้นมาอ๋อ
嗯，啊，
有有人弄丢了มีคนทำหล่นไง
嗯，
ตุยเออ center เลยอ่ะเริ่มก่อน eight minute นะแปดนาที
ขอ ขอทำความพร้อมก่อน
อุ้ย做好准备เหรอโอเค
มาเราจริงจังดีกว่า
อุ้ยแต่很认真นะ他就很认真了นะ认真了怎么办？怎么办？อุ้ย大家สู้ๆนะ你要跟做主持人สู้ๆนะ因为等一下你们看不到惩罚นะโอเคทำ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 
โอ้โห
วันนี้ไม่เสร็จนะวันนี้ไม่เสร็จนะโอเคอ่า
เราเป็นคนไทยไปเรื่อยนะพี่
คนไทยไปเรื่อยนะฮะโอเคได้เลยอ่าเดี๋ยวให้ให้ try ก่อนให้ try ก่อน工作แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ工作人员工作人员在前面接一个一在前面接一个一เติมหนึ่งข้างหน้าอีกตัวหนึ่งได้ไหมร้อยยี่สิบ哦，大姐，我真的没办法让你们看到的นะ真的นะ啊，没事，我会锁来的นะอ่ะโอเคมาโอเคเดี๋ยวเริ่มนับแล้วนะ我们倒计时了นะ啊倒计时了นะ不用那么认真นะ不用那么认真นะไม่ต้องจริงจังนะ胜利者什么东西都没有得到นะ除了骄傲นะชนะเนี่ยไม่ได้อะไรนอกจากความภาคภูมิใจอย่างเดียว真的真的นะโอเค大家哎呀没事โอเคพร้อม嗯我要回家了นะ大家นะ他看会很厉害นะโอเคพร้อมอ่ะสามสองหนึ่ง go หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะเดี๋ยวนี้นั่งนั่งนั่งค่อยๆย่อค่อยๆย่ออ่ายืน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 อ๋อ厉害ประมา อุ้ยทำไมเก่งจังเลยนะ你很厉害นะ
ผมเห็นเกมแล้วผมบอกว่าง่ายๆเลยง่ายๆเลย
อุ้ย但是他是 very easy นะจะมาบ้านโอเคไหมอ่ะขับรถต่อขับรถขับรถ
เอาก็รู้ต่อ
ขับรถอุ้ยเจ๊เจ๊ก็เจ๊เจ๊ชี้ฉิวชี้ฉิวเอาเอาลูกลูกบอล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 ชี้ฉิวชี้ฉิว ชี้ฉิว อุ้ย อ๋อ อ๋อ应该半个小时นะ半个小时นะ没关系了我不担心了那在大街อ่ะใช้เท้าใช้เท้าก็ได้ ไม่ยงไม่เตี้ยวนะ ห้วยเลยเหรอ จงอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อ等一下นะ等一下นะ等一下等一下你要注意安全นะโอ้ safety first นะไม่เป็นไรครับอ่ะไม่ควรซี่อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนห้วนห้วนห้วนก็คุยเจอนะ มันมันมันแตกอ๋อ มันหัก ฮะไม่เป็นไรเจอย่างจะไหลเจรีเลยเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อ่ะถือก่อน อ่า อ่าไปไปกลับก่อนไปกลับก่อนไปกลับก่อนโอเค ใจเสียงนะ大家幸好有气球นะ幸好有气球นะ我等一下让它吹吹吹吹变变大时候把它放下来然后接气球很难 OK 不简单。叮叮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 叮哈อ่ะตรงกลาง center เลย center
ครับ
这样นะ因为那个我我的奔驰坏掉了นะ รถเบนซ์ของพี่พังแล้ว เกมนี้คือคุณจะต้องสูบลูกโป่งให้มันใหญ่พอมันใหญ่ปุ๊บคุณปล่อยเลยปล่อยปุ๊บพาจุ แล้วคุณต้องรับให้ได้ เจียจู้ 你要把它接住
ถ้ามันไปอย่างนี้ผมก็โดดไปรับอย่างนี้เลยนะ
不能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 是在这里OK 啊给你要用到吗？要要ใช้ไหม要吗
อ๋อ ได้ครับ
OK 要吗 OK which color
สีน้ำเงินก็ได้ครับได้หมดเลยครับ
OK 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 啊大姐大姐นะ这个中了这个中了这个中了อุ้ย对对对对好好好好好ไม่มีอะไร什么东西都没有啊坏掉了นะ嗯你看对哦你会他掌声了你给我掌声了谢谢你นะ弄得好是不是对对对对 OK 哦哦够了够了够了等一下睡觉啊พอแล้วพอแล้วพอแล้ว够了够了够了 it's okay อ่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเรา start at here เลยนะนี่เลยนี่เลยตรงนี้เลย แล้วเราก็ปล่อยปล่อยปุ๊บ ปุ๊บรับเลยสามสองหนึ่ง 嗯我不跟你玩了你太厉害了有点แล้วเก่งเกินอ่ะโอ้跟你玩你太厉害了啊，好厉害啊！อ่ะโอเคอ่ะ剩最后绕口令，还有这个钟，还有这个钟，三分钟，大家还有三分钟，别帮助他นะอ๋อ第二句เหรออ๋อโอเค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  round two นะ round two อ่ะอ่ะเอา round two round two 大家太厉害了啊，โอ้ย太厉害了นะโอเคอ่าโอเคอ่ะมาสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอ่านประโยคข้างหลังเออ
อันนี้อะไรยากสุดละ
不难这个很难这个很难这个很难อ่ะมาต้องอ่านนี้ก่อนโอ้มันนี้ก็อีกก็ตลายข้างบนก่อน
ขอโทษแทนโทนตัวเองด้วยนะโทนน่าจะผิด
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮินเผิน
เผิน
เผินเฮอเหอเหอเผินเฮอเผินเหอผิง
เออ อ่าฮะเผินพิง大家我们有希望了นะ应该很久นะ他一个一个的来นะโอเคมา
桌上放个盆，
อุ้ย
盆里有个瓶，盆盆啪啪啪啪盆盆，不知是啊平盆喷喷盆盆平盆盆
平
平喷碰盆还是喷盆平，对对不对？
ไม่ได้我你这边好长呢。重来，重来，这里，在这里，在这里。砰砰砰啪啪，砰砰啪，
砰砰啪啪啪啪砰砰，
最后就
不知
不
不知是平
平平
平碰
盆。
盆还是盆碰平
เฮ้ย不是不是不是平不是平不是平
平
平เอาเอาใหม่เอาใหม่จะจะไหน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 
不知是平碰盆还是盆碰平
啊？
ได้ไหม
呃，可以，鼓掌一下好不好？เฮ้ย等一下等一下นะ工作人员继续继续计时นะ继续计时继续继续计时โอเคเดี๋ยวเรามาดูเวลากันดีกว่าว่ามันอะไรแค่ใช้时间นะปะปะนี่เตรียมมาสร้างตัวเตี้ยวอุ้ยตาเจียตาเจีย刚好刚好พอดีเลย
อ๋อพอดีเลย
เออพอดีเลยเออ超时了五秒เวลาเกินมาห้าวิ จะเนอะ
อืม
对เดี๋ยวถามทุกคนนะอ่ะ你不信问大家ถ้าคุณไม่เชื่อถามทุกคน大家是不是超时了五秒对ไง
你们要我ใส่的猫的儿子，对不对？
เกินมา ห้าวิ
อ่า
超时了五秒所以อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคุณต้องโดนทำโทษเดี๋ยวไป惩罚对对不对所以你要做五个可爱的表情包คุณต้องทำท่าอีโมจิน่ารักห้าท่า可是这些这些这些可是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 为可是要按照呢中国的情人节的主题เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันวาเลนไทน์จีนเพราะฉะนั้นจะต้องต้องมาในธีมของวาเลนไทน์จีน
อ่าฮะ อ่า
อ่า ห้าท่าห้าท่า
ห้าท่าเหรอ
โอ้ไฟไฟไฟติ๊กเกอร์ อ่าโอเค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  อุ้ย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  อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน อ๋อจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บไปหมดด้านหน้าเลยด้านหน้า เออ อะไรนะ อะไรนะหุย คนบอกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้มองไม่เห็นจะเป็นข้าพุเต้า เออ อ่า อ๋อจะเป็นข้าพุเต้าจะเป็นข้าวเต้า อะไรนะ后面你看不到หรอ ข้างหลังก็มองไม่เห็นนะอ่ะ后面นู่น后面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 啊啊！接下来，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 呃，我们有 kiss 的，这台是什么呢？可爱ไหม可爱些可爱น่ารัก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  น่ารัก โอ้ยอันนั้นด้านซ้ายด้านด้านซ้าย左边的เออ左边左边เออ น่ารักด้านขวาน่ารักด้านขวา โอ้ย 我没来โอเค อ๋อ你们期待的时刻来了ต่อมาต่อมาต่อมา接下来接下来撒娇อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนอุ๊ย不知道这是谁的啊ไม่รู้นี่ของใครเลยอ่ะ <laughs> อ๋อ头发师เหรอ每个是头发师นะแต่แต่头发师我给你借钱นะเขาจะ很开心 <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างผมว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเลี้ยงเสาเข่าช่างผมนะ我我请เอ่อ头发师นะชื่อเสาเข่านะโอเคอุ้ยฮะหายเหมยนะหายเหมยเลยอุ้ยอ่าซาเจียวก่อนซาเจียวซาเจียวอ่อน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 ด้านซ้ายอ่อนด้านซ้าย左边左边左边อ๋อ左边อ่ะ右边右边右边后面后面ข้างหลังฝั่งนู้นฝั่งนู้นได้ไงโอเคมาโอเคมาโอเคอ่ะอุ้ยทัวร์แล้วนะโอเคพอแล้วเหรอโอเคเฮ้ย任务完成了นะ还剩最后一个 the last one the last one the last one 最后一个เอาอะไรดี你们要什么อุ้ย你看他去找头发师了นะอ๋อไม่ไม่เป็นไรหาก่อนอ่ะเซ็กซี่ครับสักนิดหนึ่ง <laughs> อือ听得到นะตัวเดียวนะ没事没事没事อ่ะเดี๋ยวพี่เก็บให้พี่เก็บให้พี่เก็บให้我帮你拿我帮你拿回大姐呢？为什么我的心已经不在这里了呢？
我好，我好。
อ๋ออ่ะเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่
อ่ะเมื่อเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ刚刚才开始了吗เริ่มยังยังไม่เริ่มเนาะใครไป开始เนาะยังไม่เริ่มเลย
没开始。
ตุ้ยเอาพวกนี้นะ我帮你拿ทำทำท่าหนึ่งท่าทำท่าหนึ่งท่าโอเค鼓掌一下好不好？
เขินหมดเลย
可能或者他说很害羞，很害羞啊，那就这样吧。刚才刚才其实呢，就是啊、呃，你已经绕了中文的口令，要不这样吧，给大家一个任务好不好？等一下我让他教你们泰语的绕口令。你这边弄呢，这边弄。下一次见面时，我们要考你好不好？ <laughs> เอางี้ว่าคุณพูดใช้คำเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นภาษาจีนใช่ไหมแต่ลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเช่นเช้าฟาดฟัดฟักเย็นฟาดฟักผักชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ให้กับแฟนคลับทุกคน
อ่าเอา เอาแบบง่ายๆแล้วกัน
他说简单的简单的นะ
ทหารถือปืน
三二一走。
แบกปูนไปโบกตึกเนี่ยได้แล้ว
OK，鼓掌一下好不好？ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก重来从从头到尾从头到尾三二一走。
อ่ะ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
很难咯，很难咯。OK，那下一次呢？下一次呢？
มันก็เหมือนกับเพิงเพิงผ้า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 เพิงเพิงไง
อ๋อ他说跟你们一样นะโอเคนะฮะโอเคพูดยากแล้ว เขาบอกยาวไป <laughs> โอเค好的一点点一点点โอเคอ่ะ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
对厉害很厉害โอเคอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะเข้าโชว์ต่อไปคุณจะใส่เสื้อไหม
ไม่เป็นไรครับอย่างนี้เลยก็ได้ร้อนละตอนนี้ร้อนมากละ
ไม่เป็นไรใช่ไหม ร้อน很热เหรอ
ความร้อนมันเลยความเขินแล้วตอนนี้
โอเค他说已经不害羞了นะโอเคได้ข่าวว่าเพลงต่อไปเนี่ยคุณคุณตั้งใจ
ครับ
มากๆแล้วคุณมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกด้วยถูกต้องใช่ไหมฮะ
ใช่อ๋อยังยังยัง
ยังเหรอ
แป๊บนึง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 ยังยังยังแป๊บนึง
ได้เลย ยังเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยดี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 อุ้ย 今天我们知道很多นะ知道很多的精彩นะ好的那接下来的今天他唱两首歌够不够？肯定不够了，对不对？สองเพลงมันไม่พอนะกี่เพลง
ยังยัง เพลงหนึ่งก่อนแล้วกัน
啊，再来再来一首歌，再来一首好不好啊？所以呢，现在请大家用最热的掌声送给精彩的。